สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่เล่าไปเรื่อยนะครับผมก็อยู่กับผมวานะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กับนิยายเรื่องจอมราชันแห่งสมรภูมิ จะเป็น อี พี ที่สองร้อยเจ็ด แล้วนะครับ มีชื่อตอนว่าจริงหรือตอนที่สี่ จี๊ดจี๊ด มูยองสังเกตเห็นสัตว์ตัวเล็กๆที่อยู่ในเสื้อของหญิงสาว มันเป็นหนูตัวขนาดเท่าสองกำปั้น แน่นอนว่ามันคือจักรพรรดิหนูสามขา ทรงหลางที่กำลังฉุนเฉียวอยู่จึงถูกทำให้ชะงักอย่างช่วยไม่ได้ หยุด มูยองพูดเบาๆ <sighs> ทรงหลางเต็มไปด้วยความเดือดดาล ในขณะที่จิ้งจอกเก้าหางก็มีสภาพไม่ค่อยดีนักเช่นกัน นั่นหมายความว่าผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้านี้เขามีทักษะเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตาม ทรงหลางยังตั้งใจจะโจมตีต่อ มับ มูยองจับฟันซี่หนึ่งของทรงหลางแล้วบีบแน่น ฉันบอกว่าให้หยุด ทรงหลางรู้สึกตกใจกับการทำของมูยองเป็นอย่างมาก ในขณะที่ถอยออกไปอย่างรวดเร็ว มูยองค่อยๆคิดได้ทีละนิด การฆ่าไม่ใช่วิธีเดียว มีหลายอย่างที่ทำเพียงลำพังไม่ได้ ดังนั้นมูยองจึงรวบรวมมนุษยชาติและพยายามฝึกฝนพวกเขา รวมไปถึงการกระตุ้นอย่างเหมาะสม ทั้งหมดที่มูยองต้องทำคือการสร้างความสามัคคี แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าบทบาทของเขาจะต้องโหดร้ายขนาดนั้นและฆ่าทุกคนทั้งหมด เบซูจี หน้ากากที่เปิดขึ้นครึ่งหนึ่งทำให้ใบหน้าของเธอเผยออกมา เด็กที่เขาเคยเห็นครั้งสุดท้ายที่ห้องสมุดลอยฟ้า เธอโตเป็นวัยรุ่นแล้วเหรอ แม้ว่ารูปร่างหน้าตาของเธอจะเปลี่ยนไปมาก แต่มันก็ดูคุ้นเคยสำหรับมูยอง เขาไม่เคยคาดหวังว่าเธอจะเติบโตจนสามารถก้าวผ่านได้แม้กระทั่งทรงหลางและสุนัขจิ้งจอกเก้าหาง แต่มูยองจำได้ว่าซูจีมีอะไรบ้าง ในร่างของเธอมีสายเลือดแห่งแสง พลังที่ใกล้เคียงที่สุดกับพลังแหล่งกำเนิด แม้ว่าช่วงแรกของการเติบโตจะเป็นไปอย่างเชื่องช้า แต่มันเป็นพลังที่สามารถพัฒนาได้อย่างไร้ขีดจำกัด พลังที่ดูเหมือนจะถูกหล่อหลอมเข้าจนถึงแก่นกลาง แผ่ออร่าความแข็งแกร่งออกไปด้านนอก ราวกับดวงตะวันอันเจิดจ้า นอกจากนี้ดูเหมือนว่าเธอจะได้รับโชควาสนาอื่นอีก นั่นจึงอธิบายได้ว่าทำไมเธอถึงพัฒนาได้อย่างรวดเร็ว เทวพร จากมือของมูยองแสงอันเข้มข้นส่องออกมา เทวพรเป็นทักษะการรักษาซึ่งสามารถฟื้นพลังชีวิตของคนที่ยังไม่ตายได้ เนื่องจากเป็นทักษะอันยอดเยี่ยมที่กาเบรียลมอบให้ บาดแผลของซูจีจึงได้รับการรักษาอย่างสมบูรณ์จากนั้นมูยองก็ลุกขึ้นจากที่นั่งและมอบคำสั่งให้จิ้งจอกเก้าหาง ทำลายที่นี่ซะ พังกำแพงให้หมด ให้พวกเขารู้ว่าไม่มีที่ไหนปลอดภัย รับทราบค่ะ จิ้งจอกเก้าหางเปลี่ยนกลับไปเป็นร่างมนุษย์ก่อนจะคุกเข่ารับคำสั่ง มูยองหันหลังกลับและอีกครั้งที่เขาคิดถึงบทบาทของตัวเอง มูยองไม่ได้ต้องการให้มนุษยชาติสูญพันธุ์และเพื่อทำลายเทพปีศาจ มนุษย์จึงเป็นเผ่าพันธุ์ที่จำเป็นแม้เขาจะรู้เงื่อนไขในการสังหารเทพปีศาจบางตน แต่เขายังไม่มีความคิดโดยเฉพาะเจาะจงกับเรื่องนี้ บาอัน เทพปีศาจที่นั่งลำดับที่หนึ่ง วิธีที่จะเอาชนะบาอันนั้นจำเป็นต้องอาศัยการรวมตัวของเหล่ามนุษยชาติ หลังจากทำลายเทพปีศาจที่เหลือลง ไปกันเถอะ เพื่อสิ่งนั้นมูยองจึงต้องทำลายกำแพงของพวกเขา แม้ว่ากำแพงจะให้ความปลอดภัย แต่มันก็ทำให้พวกเขาอ่อนแอและแตกแยก ทุกคนหยุดชะงัก แม้แต่แมงมุมก็หยุดสิ่งที่พวกมันทำ แทนการเข้าห้ำหั่นพวกมนุษย์ พวกมันหันไปมองด้านนอกของตัวเมือง ดูเหมือนตรงนั้นกำลังมีดวงอาทิตย์ถูกสร้างขึ้น มันคือดวงอาทิตย์ที่เกิดจากบอนเพลิงขนาดใหญ่ นั่น นั่นมันคืออะไรกัน เกิดบ้าอะไรขึ้นอีกเนี่ย ผู้คนตื่นตระหนกกับพลังอันรุนแรงที่ผิวหนังของพวกเขาสามารถสัมผัสได้ และในขณะที่เปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์พวยพุ่งขึ้นไปยังจุดสูงสุด สาดเปรี้ยง สายฟ้าสีดำภายในดาบแห่งความโกรธเกรี้ยวก็ถูกปลุกให้ตื่น และผสานเข้าไปยังเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์ นั่นยิ่งทำให้เปลวเพลิงที่ดูเหมือนกำลังจะระเบิดยิ่งเดือดดาลออกมาไม่ต่างอะไรกับระเบิดนิวเคลียร์ จากนั้นลูกบอลเพลิงขนาดมหึมาก็เริ่มพุ่งเข้าหากำแพงของพวกเขา เราต้องต้านมันเอาไว้ ทุกคนใช้ทักษะการโจมตีระยะไกลออกไปทั้งหมด หยุดมัน ทักษะการโจมตีหลายร้อยรูปแบบหลั่งไหลเข้าสู่ลูกบอลเปลวเพลิง อย่างไรก็ตาม มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่เป็นนักเวทในเกรซซิตี้ หากมีบททดสอบหอคอยแห่งปัญญาของอามอน คงจะมีอาร์คเมจผู้ที่ตระหนักถึงแก่นแท้ของเวทมนต์อยู่บ้าง แต่น่าเสียดายที่มันอยู่อีกด้านหนึ่งของเมืองนี้ ฟึม บอลเพลิงค่อยๆกลืนกินกำแพง และในที่สุดกำแพงเมืองทั้งหมดก็พังทลาย อย่างไรก็ตาม ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีนี้ และหลังจากการโจมตีดังกล่าว ชายคนหนึ่งที่มีปีกทั้งหกก็ปรากฏตัวขึ้น ชายที่บางคนรู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตาอย่างช่วยไม่ได้ เขาคือ เป็นไปได้ยังไงกัน จากสองปีที่แล้ว ผู้ที่เคยเห็นมูยองตอนการทดสอบของปีศาจนภา ต่างกระซิบกระซาบกันด้วยความไม่น่าเชื่อ พวกเขาไม่เคยคิดว่ามูยองจะอยู่เบื้องหลังพวกแมงมุมเหล่านี้ โดยการแสดงออกอย่างจริงจัง มูยองพูด สงครามเริ่มขึ้นแล้ว พวกนายมีเวลาอีกห้าปีสำหรับการเตรียมตัว จงสู้เพื่อความอยู่รอดของมนุษยชาติ หากพวกนายยังมัวแต่ยืนหลบอยู่หลังกำแพง มนุษยชาติจะต้องล่มสลาย นี่คือเป้าหมายของเขาตั้งแต่เริ่มต้น เพื่อถ่ายทอดคำเหล่านี้และปลูกฝังความระมัดระวังไปในตัว แต่แค่บอกพวกเขา พวกเขาจะรับฟังเหรอ มันไม่เพียงพอ มูยองส่ายหัว หากคำพูดได้ผลสำหรับคนเกียจค้าน พวกเขาคงไม่ถูกผลักดันให้สูญพันธุ์ในอดีต พวกเขาต้องการการกระตุ้นในระดับหนึ่ง รวมถึงวิกฤตการณ์ด้วย แน่นอนว่าเกรซซิตี้ยังถือว่าดีกว่าสถานที่อื่นๆ อย่างไรก็ตามถ้าทุกคนเชื่อว่าตนปลอดภัย พวกเขาก็มักจะอยู่อย่างสงบ เหตุผลเดียวที่เทพปีศาจและราชาปีศาจยังไม่ได้โจมตีมนุษยชาติ เพราะพวกมันกำลังขัดแย้งกันเอง เมื่อการขัดแย้งของพวกมันได้รับการแก้ไข ทุกสายพันธุ์จะต้องดับสูญ มูยองวางแผนที่จะหยุดมหันตภัยครั้งใหญ่นี้ ฉันจะซื้อเวลาให้พวกนายเอง เขาคิดว่าเวลา ห้า ปีมากพอที่จะซื้อเวลาได้หลังจากเทพปีศาจหยุดการขัดแย้งภายใน การปรากฏตัวของเดียโบกลายเป็นตัวแปรสำคัญ แต่เดิมพวกเขาควรมีเวลามากกว่านี้ แต่ด้วยการปรากฏตัวของเดียโบ ความขัดแย้งของเหล่าเทพปีศาจดูเหมือนจะแก้ไขได้อย่างรวดเร็ว เดียโบเป็นศัตรูของพวกมันทุกตัว ดังนั้นพวกมันจึงมีแนวโน้มที่ถูกบังคับให้ร่วมมือกันในการทำสงคราม ยิ่งกว่าสิ่งอื่นใด โดยการกำหนดเวลาแก่พวกเขาใน ห้า ปีจะทำให้เกิดแรงผลักดันให้พวกเขาทำหน้าที่เร็วกว่าเดิม เมื่อเป้าหมายและวัตถุประสงค์ชัดเจนแล้ว ความเกียจคร้านก็จะหายไปในระดับหนึ่ง ไอ้สารเลว แกทำอะไรกับลูกศิษย์ของฉัน ชายสวมหน้ากากร่างกายใหญ่โตกระโจนขึ้นไปบนอากาศและหลังจากรวบรวมพลังงานได้เขาก็เหยียดกำปั้นออก แม้ใบหน้าจะถูกปกปิด แต่มีเพียงผู้เดียวเท่านั้นที่สามารถสร้างพลังงานจำนวนมากด้วยมือเปล่าเช่นนี้ได้ ราชานักสู้ไม่มีใครอีกแล้ว มูยองเหยียดมือออกไปรับ ตึม <coughs> อากาศระเบิดออก เนื่องจากเลเวลทั้งหมดของมูยองเกินขีดจำกัดของมนุษยชาติในปัจจุบันไปแล้ว คนที่ต้องกระเด็นถอยจึงเป็นราชานักสู้ ไม่มีที่ปลอดภัยใน Underworld ปัง หลังมูยองสยายปีกออกกว้าง หอคอยสูงใหญ่ก็ตกลงมากลางเมืองเกรซิตี้ ตุ้ม มันเป็นหนึ่งในสี่ห้าหอคอยจาก Noble Castle มูยองเรียกมันมายังเกรซิตี้เพื่อแทนสัญลักษณ์บางอย่าง ทุกคนหันไปมองยังหอคอยสีดำที่แผ่พลังงานแห่งลางร้ายออกมา และเมื่อพวกเขาหันกลับมาอีกครั้งมูยองก็หายตัวไปแล้ว ไม่ใช่แค่เกรซิตี้ เมืองและหมู่บ้านทุกแห่งที่มีขนาดกลาง ต่างก็ต้องมีหอคอยสีดำร่วงหล่นลงมา หอคอยหยั่งรากฝังลึกและกลายเป็นสัญลักษณ์ขนาดใหญ่ ไม่มีข้อยกเว้น แม้แต่ในเมืองศักดิ์สิทธิ์มูราลัน หลังจากการโจมตีของพวกแมงมุม ก็เป็นหอคอยสีดำ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ พระคาร์ดินัลนั่งถอนหายใจอยู่ในโบสถ์ ผู้พิพากษาทุกคนรวมถึงพระคาร์ดินัลและเจ้าหน้าที่ระดับสูงทั้งหมดต่างรวมตัวกันอยู่ที่นี่ ด้านในยังมีหญิงสาวรูปลักษณ์งดงามคนหนึ่ง นั่งอยู่ข้างพระสันตะปาปา ไฮซิน เด็กผู้หญิงที่จู่ๆก็ปรากฏตัวขึ้นและกลายเป็นนักบุญแห่งบุปผา ตอนนี้โตเป็นสาวแล้ว โดยความแข็งแกร่งและพลังอำนาจอันสูงส่งของเธอ ทำให้เธอได้รับตำแหน่งเทียบเท่ากับพระสันตะปาปา และเนื่องจากเธอ มูราลันจึงประสบกับความสับสนภายในอย่างมาก โดยปกติแล้วราชาสององค์ไม่สามารถปกครองประเทศเดียวกันได้ อย่างมีประสิทธิภาพ และมันยังคงเป็นเช่นเดียวกันสำหรับทุกกลุ่มก้อน ไม่มีเหตุผลที่มูราลันจะแตกต่างไปจากที่นั่น อย่างไรก็ตามในสายตาของเจ้าหน้าที่ระดับสูง ไฮซินแข็งแกร่งเกินไปที่จะไปต่อต้าน แม้กระทั่งพระสันตะปาปายังหลงมนต์เสน่ห์บุปผาของเธอ อ่า พระสันตะปาปาก็คือ อ่า ราชานักปราชญ์นะครับ จากนั้นพระสันตะปาปาก็พูด อืม ดูเหมือนว่ามันจะเหมือนกับหอคอยที่ปรากฏใน Noble Castle สาวกที่เราส่งไปที่นั่น ยังไม่กลับมารายงานข่าวอีกเหรอ น่าเสียดายที่เราขาดการติดต่อกับโนเบิลคัสเซิลไปแล้ว จากข่าวที่ได้ยินภายในหอคอยมีแต่ความว่างเปล่า แต่ยังไงมันก็ยังเป็นปัญหาสำหรับเราอยู่ดี เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นปัญหากับพระสันตะปาปาอย่างมาก เมื่อพวกเขาสามารถหยุดการโจมตีของแมงมุมได้ หอคอยแห่งหนึ่งก็ถูกตั้งขึ้นกลางเมือง ทว่าไม่พบอะไรในหอคอยนอกจากความรู้สึกอันน่าหวาดกลัวและแปลกประหลาดเท่านั้น ไม่มีใครสามารถทำอะไรได้ และตั้งแต่ต้นพวกเขาไม่มีสิทธิ์ทำอะไรทั้งนั้น พวกเขารวมตัวกันที่นี่ ณ ที่แห่งนี้ก็เพื่อขอความคิดเห็นจากพระสันตะปาปา ทว่าตัวพระสันตะปาปาเองก็ไม่สามารถตัดสินใจได้ ซึ่งหากเป็นยามปกติ เขาคงไม่ลังเลอย่างนั้น เซราฟิน่าเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยสังเกตท่าทีของไฮซิน เห็นได้ชัดว่าเธอเป็นสิ่งที่รบกวนจิตใจของพระสันตะปาปา แต่ก็เป็นเซราฟิน่าที่เป็นผู้นำตัวไฮซินมายังเมืองหลวงมูลลัน การที่ไม่สังหารเธอตั้งแต่แรก และยังส่งเธอไปหาพระสันตะปาปา เป็นต้นเหตุของปัญหาเหล่านี้ทั้งหมด ทันใดนั้นประตูก็เปิดออกและนักบวชคนหนึ่งก็เข้ามา นักบวชอาเลน คุณเพิ่งกลับมาเหรอ พระคาร์ดินัลตะโกนขึ้นราวกับมีความสุขหลังจากได้เห็นคนของตัวเองกลับมา ทว่าสภาพของอาเลนดูสาหัสมาก เสื้อคลุมของเขาฉีกขาด และมีบาดแผลที่เห็นถึงกระดูก เขารีดเค้นพลังที่มีทั้งหมดเพื่อพูด เขา เขากำลังมา เขากำลังมา ใจเย็นๆก่อน เขาที่ว่าหมายถึงใคร โมยอง ชายที่มีหกปีก เขา เขาคือราชาแห่งขุมนรก เขาคือราชาแห่งขุมนรกที่ปกครองนรกภูมิทั้งหมด เขากำลังมาที่นี่ โครม สิ้นคำพูดเขาก็เป็นลมหมดสติไป หลังจากนั้นก็มีข้อมูลอื่นตามมาอย่างรวดเร็ว สายข่าวแจ้งมาว่าชายคนหนึ่งที่มีชื่อมูยองปรากฏตัวที่เกรซซิตี้ และดูเหมือนว่าเขาจะเป็นผู้ร้ายที่อยู่เบื้องหลังการโจมตีของพวกแมงมุม จากข่าวที่ได้ยินทุกคนก็ทำได้แค่กระพริบตา มูยอง มันเป็นชื่อที่พวกเขาคิดว่าเคยได้ยินจากที่ไหนมาก่อน อย่างไรก็ตาม ไม่มีใครแน่ใจในเรื่องดังกล่าวนอกจากเธอทั้งสอง อ้า ริมฝีปากของไฮซินขยับขึ้น เธอปล่อยเสียงที่ฟังดูมีความสุขแปลกๆ มันเป็นรอยยิ้มที่เธอไม่เคยแสดงให้ใครในมูลลันเห็น ทุกคนต่างหลงไหลรูปลักษณ์ของเธอ และเสียงแห่งความสุขของเธอ มีแต่เซราฟีน่าเท่านั้นที่ยังมีสติครบถ้วน มูยอง เธอรู้จักมูยองเป็นอย่างดี เธอค้นหาเขามากว่าสองปีแล้ว และพบกับความล้มเหลว แต่เขากลับมาปรากฏตัวที่เกรซซิตี้ด้วยตัวเอง จบตอน